ตอนพี่ช่างรื้อตอนพี่ช่างรื้อรื้ออะไรบ้าง
หรืออะไรบ้าง
รื้อ รื้อหลังคาออกไหม
หรือครับแล้วก็แยกพื้นออก
แยกพื้นออกด้วย
ยี่สิบเซน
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 หนาอย่างนี้เลยเหรอ
หนาเลยครับ
ใช้คนแยก
ใช่ครับ
ปุ๊บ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 
ครับ
แล้วก็ทยอยทยอย
ทยอยขนทีละถุงทีละถุงออก
ทีละถุงถุงอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับถุงอย่างนี้ยนะครับ
ถุงอย่างนี้แหละครับเล็กๆอ่ะ
ถุงอย่างนี้นะครับเล็กๆครับ
แล้วก็แบกไปแล้วพี่เนาะแบกไปทีละถุงทีละถุงยากอะคุณผู้ชมยากจริงบางท่านบอกว่าอุ้ยทำไมค่ารื้อถอนสูงจังบางทีคุณมาดูสิช่างรื้อวันเดียวไม่เสร็จพี่ช่างรื้อกี่วัน
ใช่ครับ ฮะหนึ่งอาทิตย์ครับหนึ่งอาทิตย์
รื้อถอน รื้อไปหนึ่งอาทิตย์
ครับ
แล้วขนขยะอีกไหม
ถึงวันนี้สามวันครับ
สามวันนี่คุณผู้ชมดู อันนี้รื้อหลังคา
ครับผม
แยกพื้นมีผนังไหมของเดิม
ครับไม่มีครับ
ไม่มีนี่ขนาดไม่มีผนังนะถ้ามีผนังบวกไปอีกสองวันอะไหนจะทุบไหนจะบดให้มันเป็นก้อนเล็กนะพี่พี่เนาะเพราะว่าก้อนใหญ่ใส่ถุงไม่ได้
ใช่ครับ ใส่ถุงไม่ได้
เออค่อยๆทอยไปทยอยไปทีละนิดทีละนิด สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านกิติกาดอนเมืองหลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่างเรามีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามาเราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับและสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชมสามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหารโดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับเรามีพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับและตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงานเราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับเรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับหมู่บ้านกิตกาดอนเมืองนะครับเป็นหมู่บ้านค่อนข้างเก่าแล้วคุณผู้ชมผ่านมาประมาณ ยี่สิบ ปีได้แล้วนะครับผ่านในยุคน้ำท่วมปี ห้าสี่ มาด้วยเนาะซึ่งบ้านหลังนี้คุณผู้ชมเราทำการรีโนเวทก็คือรื้อของเก่าออกแล้วก็ต่อเติมใหม่นะครับต้องบอกว่าหลังบ้านตอนนี้เราทำการทำฐานรากเสร็จแล้วกำลังขึ้นโครงสร้างและก่อผนังเบาอยู่นะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้ในการก่อผนังเบาและก็ในการทำโครงสร้างเป็นยังไงกันบ้างตามมาดูได้เลยครับ เมื่อเดินเข้ามานะครับตรงนี้เป็นบริเวณโรงจอดรถของคุณลูกค้านะครับซึ่งรถเนี่ยก็สามารถเข้าได้แต่แบบเบียดเบียดนิดนึงนะต้องบอกว่าพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับที่แถวดอนเมืองที่ดินแพงมากนะครับใกล้สนามบินแล้วปัจจุบันเห็นเขาว่าจะขยายเฟสดอนเมืองอีกนะครับให้รับผู้โดยสารได้มากขึ้นเนาะใครอยู่ดอนเมืองก็ถือว่าโชคดีมากๆคุณผู้ชมได้สนามบินที่ใหญ่แล้วก็เดินทางสะดวกด้วยบ้านตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าอยู่แถวดอนเมืองก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยโครงการเนี่ยที่มีอายุนานขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมก็ต้องปรับปรุงต้องมีการรีโนเวทกันบ้างนะครับซึ่งใครที่ชอบทำเลแบบนี้นะผมแนะนำว่าถ้าซื้อบ้านใหม่ๆเลยปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นบ้านเดี่ยวประมาณนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่า ห้าหก ล้านนะครับและก็ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับเราทำการรีโนเวทหลังบ้านซึ่งจะมีความยากมากๆคุณผู้ชมสไตล์คล้ายๆบ้านเดี่ยวแต่จริงๆไม่ใช่บ้านเดี่ยวจะเป็นเหมือนบ้านแฝดแต่ก็ไม่เชิงนะครับต้องบอกว่า พื้นที่แบบด้านข้างตัวบ้านเนี่ยไม่มีเลยนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเดินไปด้านหลังบ้านไม่ได้นะตรงนี้ก็เดินไปด้านหลังบ้านไม่ได้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรั้วละนะครับก็อารมณ์เหมือนคล้ายๆกับ ทาวกึ่งกึ่งทาวน์โฮมแต่ก็ไม่ใช่ทาวน์โฮมผมก็ให้คำนิยามไม่ถูก เอาเป็นว่าถ้าจะต่อเติมหลังบ้านจะต้องผ่านกลางตัวบ้าน จะต้องเดินผ่านตัวบ้านเท่านั้นนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมในการกองหินกองทรายก็ไม่มีเหมือนกัน จะต้องใช้ทรายที่เป็นกระสอบแบบนี้นะครับนี่เลย กระสอบหนึ่งปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทอ่ะบวกลบนิดหน่อย สี่สิบ บาทนะครับถ้าเทียบกันระหว่างทรายที่เป็นกองนะครับกับแบบนี้ต้องบอกว่าแบบนี้แพงกว่าที่เป็นทรายดำหรือเอารถมาเทเป็นกองเนี่ยแพงกว่าประมาณ สาม เท่าหรือคูณ สาม โดยประมาณนะครับดังนั้นใครที่จะรีโนเวทบ้านนะครับพวกต้นทุนไม่ว่าจะเป็นหินทรายก็เป็นต้นทุนที่สำคัญ ถ้ามีข้อจำกัดเรื่องของการดั้มทรายไม่ได้ จะต้องใช้เป็นถุงค่าใช้จ่ายอาจจะต้องเพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วย เพราะว่าบางทีถ้าคุณไปจ้างแบบผู้รับเหมาที่เป็นค่าแรงอย่างเดียวแล้วคุณซื้อของมา บางทีคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมค่าแรงถูกจัง แต่จริงๆแล้วคุณอย่าลืมค่าวัสดุที่มันบานปลายที่แอบแฝงอยู่ที่คุณมองไม่เห็นนะครับ อย่างปูนตรงนี้คุณผู้ชมเราสั่งเจ้าประจำตรงนี้สั่งเจ้าประจำหมด ดังนั้นต้นทุนของเราเนี่ยนะครับราคาก็จะค่อนข้างต่ำในการขนส่งก็จะค่อนข้างโอเคอะไรประมาณนี้นะครับ วัสดุทั้งทั้งหมดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาเข็มจะเป็นเหล็กนะครับเหล็กเส้นที่เป็นเหล็กพื้นหรือจะเป็นเหล็กกล่องที่เป็นเหล็กโครงสร้างอยู่หลังบ้านทั้งหมดแล้ว ตรงนี้เราจะค่อยๆทยอยสั่งมาเพื่อที่จะให้ท่านเจ้าของบ้านมีพื้นที่ในการเดินเข้าบ้านด้วยนะครับแต่ต้องขอความอนุเคราะห์นิดนึงว่าในระหว่างที่ต่อเติมบ้านเนี่ยพื้นที่โรงรถตรงนี้อาจจะจอดไม่ได้จนกว่าจะต่อเติมเสร็จตรงนี้ก็ต้องฝากคุณลูกค้าด้วยเพราะบางท่านต้องการต่อเติมต้องการให้เรายกปูนไปไว้ข้างหลังบ้านบางทีก็ยังไม่สามารถเอาไปได้นะปูนลูกหนึ่งก็ค่อนข้างหนักคุณผู้ชม ดังนั้นบ้านหลังนี้ท่านเจ้าของบ้านใจดีมากๆนะครับแล้วก็เข้าใจเนื้องานเนื้อหาดีนะครับอ่ะเป็นยังไงไปดูกันครับคุณผู้ชมเมื่อเดินเข้ามาข้างหลังตรงนี้นะครับเมื่อกี้ท่านเจ้าของบ้านก็บอกว่าไปได้ได้เลยไม่เป็นไรนะครับเห็นคราบน้ำท่วมอยู่คุณผู้ชมนี่คราบน้ำท่วมเมื่อกี้ได้ถามท่านเจ้าของบ้านแล้วนี่ตรงนี้ก็มีนี่เลยนะครับใครจำกันได้ปีห้าสี่นะครับต้องบอกว่าดอนเมืองก็น้ำท่วมเหมือนกันนะครับเอาว่าขนเครื่องบินเนี่ยนะครับถ้าท่วมเครื่องบินนี่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับก็มีการขยับเขยื้อนกันโอ้โหต่างๆนานาชุลมุนวุ่นวายบ้านหลังนี้ก็โดนท่วมเหมือนกันปัจจุบันปีสองห้าหกเจ็ดนะครับผ่านมาประมาณยี่สิบสามปีเอ้ยสิบสามปีสิบสามปีแล้วโอ้เกือบยี่สิบปีนะนานเหมือนกันคุณผู้ชมคราบก็ยังหลงเหลืออยู่แต่ว่าหลังบ้านไม่หลงเหลือแล้วนะครับเพราะเราทำการรื้อถอนไปหมดแล้วเป็นยังไงไปดูกันครับตอนนี้นะครับผมก็เดินเข้ามาด้านในแล้วคุณผู้ชมนะครับด้านในตรงนี้ทำการก่อผนังก่ออิฐไปที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ตอนฉาบแต่ก่อนจะฉาบคุณผู้ชมช่างทำการติดลวดกรงไก่อ่ะลวดกรงไก่คืออะไรนี่ช่างกำลังติดอยู่เลยนะครับเป็นลวดแบบนี้เป็นลวดตะข่ายนะครับภาษาช่างเรียกว่าลวดลวดกรงไก่นะครับใครเลี้ยงไก่ชนจะรู้ดีอะไรประมาณนี้อันนี้แซวเล่นเราจะเอาลวดกรงไก่เนี่ยนะครับหรือลวดตะข่ายเนี่ยติดกับอิฐมวลเบาแล้วก็ ปิดกับหน้าเหล็กที่เป็นเสาที่เป็นเหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่องเราจะใช้ขนาดสามคูณสามความหนาประมาณ สองจุดห้า มิลนะครับความหนาของเหล็กนะครับเราระบุอยู่ในสัญญาของเราเลยใครที่เป็นลูกค้าเราจะเห็นเลยว่าเหล็กขนาดเท่าไหร่ความหนาเท่าไหร่บ้างระบุให้หมดเลยตรงไปตรงมาเสมอนะครับไม่มีการเอาเหล็กบางมาใส่หรือเหล็กไม่ได้มาตรฐานมาใส่นะครับอ่ะอันนี้ลวดกรงไก่พี่ม้วนลวดกรงไก่อยู่ไหนเอ่ย นี่เลยลวดกรงไก่คุณผู้ชม เห็นกันเต็มๆแล้วความหนาของลวดเนี่ยไม่ได้หนามากนะครับถ้าเอาหนาไปเดี๋ยวจะฉาบไม่ได้นะครับตรงนี้มันคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรพี่ถ้าเป็นปลาก็เหมือนก้างเนาะ เหมือนก้างเหมือนถ้าเป็นคนก็เป็นกระดูกนิดนึงอะเนาะ ก็เหมือนแบบอารมณ์แบบ ทำให้มันมี texture เวลาฉาบปูนฉาบผนังเนี่ยมันสามารถเพิ่มโอกาสในการยึดเกาะได้มากขึ้นเพราะว่าคุณผู้ชมเพราะว่าเสาเหล็กกล่องตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหล็กดังนั้นเนี่ยเนื้อปูนในการเกาะเหล็กเนี่ยจะไม่เหมือนเนื้อปูนในการเกาะอิฐมวลเบาจะต่างกันดังนั้นลวดกรงไก่จะช่วยเสริมประสานระหว่างเหล็กกับปูนฉาบให้เรียบเนียนลดโอกาสในการแตกร้าวนะครับตรงนี้เราใส่ลวดกรงไก่ให้ต่อเติมแค่นี้แต่ซื้อลวดกรงไก่มาม้วนขนาดนี้โอ้โห เหลือแน่นอนช่าง แต่ว่าเราไม่ได้ติดเฉพาะด้านในอย่างเดียวต้องฝากพี่ช่างด้วยด้านนอกต้องติดให้ผมด้วยเสาตรงนี้ด้วยพี่ช่างนี่
ได้ ครับผม
เสาด้วยเนาะ
ครับผม
เอาสอดเข้าไปนะฮะพี่ช่างนี่สอดเข้าไปในนี้แล้วก็พี่ช่างก็เถิบออกมาประมาณสักสิบเซน
ครับ ครับผม
แล้วเวลาฉาบมันจะได้ติดกัน
ครับผม
นะครับอันนี้ฝากด้วยนะพี่ช่าง
ครับผม
ไม่ใช่เสานี่อย่างเดียวเสาทุกเสาเลย
ทุกเสาครับอืม
ด้านนอกแล้วก็ด้าน
ใน
ด้านในด้วยโอ้โหเก่งมากครับนะฮะก็วันนี้คุณผู้ชมที่มาถ่ายคลิปตรงนี้นะครับเนื่องจากอยากอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเดิมทีเนี่ยเป็นการต่อเติมอยู่แล้วใช่ไหมพี่ช่าง แล้วใครเป็นคนรื้อพี่
ครับ
ใครเป็นคนรื้อถอนออก
ก็พวกผมอะครับ
อ๋อพวกพี่ช่างเป็นคนรื้อออก ตอนรื้อออกเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นทางเดินเข้าค่อนข้างเล็กเนาะเป็นรูเล็กๆอ่ะตากล้องมายืนอยู่ตรงนี้หน่อยเดี๋ยวจะพาไปดูก่อนว่ารูเล็กขนาดไหนคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมนี่เลย นะครับช่องเนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับเวลาขนย้ายอะไรพวกนี้จะยากมากเอาเดินตามมาเลย นี่คุณผู้ชมช่องประมาณนี้ ตรงนี้ถ้าตรงไปเนี่ยจะไม่มีปัญหาอันนี้หักเลี้ยวอีกหักเลี้ยวไปตรงนี้อีกดังนั้นเนี่ยความยากเนี่ยอยู่ตั้งแต่งานเสาเข็มแล้วนะคุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะว่างานเสาเข็มตอนที่จะเอามาตอกเนี่ยโอ้โหจะต้องแบกเสาเข็มเนี่ยลอดนะครับผ่านช่องต่างๆแต่ถ้าเป็นเครื่องไมโครไพล์อาจจะต้องทุบผนัง อาจจะต้องทุบนะครับเพราะว่าถ้าเลี้ยวตรงมาเสร็จเลี้ยวเสร็จแล้วเลี้ยวมาทางนี้ด้วยนะเลี้ยวยากนะครับองศาในการหมุนตัวของเครื่องยากมากดังนั้นในการที่จะต่อเติมงานเล็กๆแบบนี้เราถนัดเราทุบผนังมาหลายหลังแล้วเราก็ก่อให้ใหม่ <laughs> นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของการทุบการก่อท่านเจ้าของบ้านไม่ต้องห่วงนะครับเงินแก้ปัญหาได้นะครับเงินแก้ปัญหาได้จริงๆมันก็ไม่ได้แพงมากหรอกแต่ช่างบางคนเขาไม่ได้อยากจะ service ในส่วนตรงนี้อันนี้ผมคิดว่าหลายๆท่านก็คงเจออะไรที่ยากๆหน่อยเขาก็โอ้ยไม่เอาแล้วนู่นนี่นั่นแต่เราเอานะครับเราสู้นะครับเราเจอมาเยอะนะฮะอ่ะทีนี้พี่ช่างเมื่อกี้จะติดนิดนึงตอนพี่ช่างรื้อตอนพี่ช่างรื้อรื้ออะไรบ้าง หรือ
หรืออะไรบ้าง
รื้อหลังคาออกไหม
เลยครับแล้วก็แยกพื้นออก
แยกพื้นออกด้วย
ยี่สิบเซน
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 หนาอย่างนี้เลยเหรอ
หนาเลยครับ
ใช้คนแยก
ใช่ครับ
ปุ๊บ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 
ครับ
แล้วก็ทยอยทยอย
ทยอยขนทีละถุงทีละถุงออก
ทีละถุงถุงอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับถุงอย่างนี้แหละครับ
ถุงอย่างนี้แหละครับเล็กๆอ่ะค่อยแล้วก็แบกไปแล้วพี่เนาะแบกไปทีละถุงทีละถุงยากนะคุณผู้ชมยากจริงบางท่านบอกว่าอุ้ยทำไมค่ารื้อถอนสูงจังบางทีคุณมาดูสิช่างรื้อวันเดียวไม่เสร็จพี่ช่างรื้อกี่วัน
ถุงอย่างนี้แหละครับเล็กๆครับ ใช่ครับ ฮะหนึ่งอาทิตย์ครับหนึ่งอาทิตย์
รื้อถอน รื้อไปหนึ่งอาทิตย์
ครับ
แล้วขนขยะอีกไหม
ถึงวันนี้สามวันครับ
สามวันนี่คุณผู้ชมดู อันนี้รื้อหลังคา
ครับผม
แยกพื้นมีผนังไหมของเดิม
ครับไม่มีครับ
ไม่มีนี่ขนาดไม่มีผนังนะถ้ามีผนังบวกไปอีกสองวันอะไหนจะทุบไหนจะบดให้มันเป็นก้อนเล็กนะพี่พี่เนาะเพราะว่าก้อนใหญ่ใส่ถุงไม่ได้
ใช่ครับ ใส่ถุงไม่ได้
เออค่อยๆทอยไปทยอยไปทีละนิดทีละนิดหรือหมดไปเจ็ดวันหรือเสร็จ
เศษปูนประมาณห้าร้อยถุงนะครับ
ฮะ
เศษปูนประมาณห้าร้อยถุง
ห้าร้อยถุง
ครับผมที่แยกพื้นออก
โอ้โหห้าร้อยเลยพี่
อ่า
สุดยอดห้าร้อยถุงคุณผู้ชมแยกพื้นรวมทั้งหมดประมาณห้าร้อยถุงแยกเสร็จเรียบร้อยพี่ช่างก็ต้องหยุดงาน หยุดปะหยุดเพื่อรออะไรรอเสาเข็ม
<laughs> ต่อเสาเข็ม
รอเสาเข็มมาตอกรอเสาเข็มมาลงลงเสาเข็มเสร็จพี่ช่างก็ลุยงานเลยใช่ไหม
ครับผม
อ่าตอนลุยงานคุณผู้ชมก็ต้องวางระบบท่อระบบพื้นใต้พื้นให้เรียบร้อยแล้วค่อยเทพื้นและจากนั้นก็ขึ้นโครงสร้างเป็นโครงหลังคาแบบนี้นะครับโครงหลังคาเนี่ยเราใช้เหล็กกล่องขนาดสามคูณสามบางท่านบอกว่าเนี่ยสามคูณสามก็คือเหล็กนี้นะทำไมใช้เล็กจังทำไมไม่ใช้สี่คูณสี่เหมือนเสาหน้าบ้านที่คุณโบ๊ทใช้จริงๆแล้วสี่คูณสี่เวลาใช้แล้วมันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าถ้าคุณต้องก่อผนังแบบนี้แล้วถ้าคุณต้องฉาบเหล็กมันจะล้นอิฐเพราะอิฐเนี่ยมันหนาประมาณ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับแต่ถ้าเป็นเหล็กสี่เนี่ยหนาสิบเซนดังนั้นเหล็กจะใหญ่กว่าอิฐมันจะฉาบไม่ได้ดังนั้นต้องใช้สามคูณสามอันนี้บอกเทคนิคด้วยเผื่อพี่ช่างหลายๆคนเข้ามาดูนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเหล็กเนี่ยหนาอยู่ที่ประมาณสามนิ้วนะฮะสามนิ้วก็ประมาณเจ็ดเซนเนาะพี่เนาะ
เซนครับ
ใช่ไหมพี่อ่ะซึ่งจะเล็กกว่าอิฐมวลเบานิดหนึ่งแต่เวลาฉาบแล้วปูนมันก็จะอมเหล็กเสมอกันเป๊ะดังนั้นเสริมลวดกรงไก่หน่อยลดรอยร้าวนี่แหละคือวิธีการก่ออิฐมวลเบาในการที่จะตั้งเสาด้วยเหล็กกล่องนะครับทีนี้เมื่อเรา ก่อนที่เราจะก่ออิฐต้องบอกก่อนเราต้องขึ้นโครงเสร็จนะครับมุงแผ่นแผ่นนี้เราใช้เมทัลชีทฉนวน พี ยู แล้วก็แผ่นใสโปร่งเนี่ยใช้เป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสนะครับอายุการใช้งานจะนานกว่าแผ่นใสสมัยก่อนเยอะนะฮะเพราะว่ามันมีพวกใยแก้วมีอะไรผสมมาด้วยดังนั้นยืดอายุการใช้งานได้พอสมควรเลยเนาะเมื่อขึ้นโครงสร้างเสร็จอะไรเสร็จใส่รางน้ำมุงแผ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำการก่อผนังก่อผนังเนี่ยโอเคผนังทั่วๆไปแต่ก็ก่อไม่ยากแต่ถ้าเป็นผนังที่ต้องมีช่องหน้าต่างช่องเปิดแบบนี้จะต้องทำการเทเอ็นแล้วก็จับเฟียมด้วยอย่างตรงนี้ช่างเขาทำการจับเฟียมไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับจับไปแล้วประมาณหนึ่งด้านบนตรงนี้เป็นการเทเอ็น นะครับเป็นการเท เอ็น ด้านล่างก็จะมี เอ็น เอ็น ก็จะมีบนแล้วก็มีล่างนะครับมีบนล่างนะแล้วก็ต้องมีถ้ามีหน้าต่างก็ตรงนี้ก็ต้องจับเฟียมด้วยใช่ไหมพี่อ่าตรงนี้เดี๋ยวทำการจับเฟียมนะครับเราเท
ใช่ครับ
เอ็น หมด เอ็น ประตูเราก็มีนะครับแต่อาจจะเห็นว่ามีเหล็กกล่องมีอะไรด้วยอันนี้คือเอาไว้ค้ำยันนะ
อย่าให้เขารื้อออกครับ
เดี๋ยวเราแกะออกเดี๋ยวเราแกะออกเออนะครับเพราะบางทีนะครับเวลาเราถ่ายคลิปเนี่ยจะมีคนที่มาจ้องจับผิดเยอะนะครับผมก็ต้องขออธิบายแบบละเอียดยิบนิดนึงนะครับบางท่านดูอาจจะน่าเบื่อต้องขอโทษด้วยอ่ะเมื่อก่อผนังแล้วข้อดีของอิฐมวลเบานี่คุณผู้ชมสามารถฝังผนังได้นี่วันนี้เห็นชัดเลยสายไฟที่เราใช้เบอร์ สองจุดห้า นะคุณผู้ชมนะย้ำเลยนะ สองจุดห้า นะครับสายอันนี้ หนึ่งจุดห้า คือสายกาวนะครับอันนี้คือพอดีแน่นอนใช้ปลั๊กไฟเสียบอะไรก็ได้หม้อหุงข้าวไมโครเวฟสบายสบายนะครับนี่เราแยกด้วยนะไม่ใช่ว่าเราจะมีสองปลั๊กแล้วเราเดินมาชุดเดียวนี่เราเดินมาหนึ่งชุดสองชุดนี่สามชุดนะครับขึ้นอยู่กับว่ามีเท่าไหร่อีกชุดหนึ่งเนี่ยสองเส้นน่าจะเป็นสวิตช์นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นปลั๊กสองจุดแยกสายกันเลยนะครับไม่รวมกันนะบางช่างเดินมาชุดเดียวแต่แยกเป็นสองปลั๊กก็มีนะครับแต่เราเอาแยกกันนะครับแยกเป็นชุดๆเลยจะดีกว่าอ่ะประมาณนี้เดินออกมาตรงนี้คุณผู้ชมนี่คือ ปั๊มน้ำที่ท่านเจ้าของบ้านอยู่ไปด้วยและเราทำงานไปด้วยท่านเจ้าของบ้านสามารถใช้น้ำได้อยู่อาศัยได้แต่เดี๋ยวนะเปิดน้ำเสร็จดังเลยดังเลย ใช้ได้อยู่อาศัยได้นะครับแล้วก็สามารถใช้น้ำได้จริงๆแต่ท่านเจ้าของบ้านต้องขอความเมตตาหน่อยเราขอความเมตตาจากท่านเจ้าของบ้านหน่อยว่า นะครับเวลาช่างทำงานนะครับอย่าไปซีเรียสกับช่างมากเดี๋ยวท่านจะเครียดอย่าไปจดจ้องจดจ่อกับช่างมั่งอ่าช่างมากจนเกินไปไม่อยากให้เครียดนะครับเพราะว่าหน้างานก่อสร้างมันเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนเป็นเรื่องปกตินะอย่างตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ยเอาผมชี้ดูเนี่ย นะครับก็จะมีประเด็นนะบางท่านเนี่ยเห็นไหมผนังเลอะเทอะหมดเลยอันนี้คือน้ำอะไรน้ำจากดินที่เราลงเสาเข็มมันดีดขึ้นมานะครับซึ่งไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราทาสีให้ใหม่กิ๊บสวยงามแน่นอนนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยเนาะอ่ะตรงนี้เดินมาด้านหลังหน่อยอยากจะพามาดูนะครับเราทำถูกต้องตามกฎหมายนี่เราสามารถปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดินได้นะฮะลอดได้นะ เว้นระยะก่อผนังจากจากรั้วห้าสิบเซนแต่ถ้าทำช่องเปิดแบบนี้ต้องเว้นอย่างน้อยสองเมตรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฝั่งนี้เพื่อนบ้านเป็นไงก่อก่อชิดรั้วมาแล้วก่อชิดรั้วมาแล้วฝั่งนี้เหมือนกันฝั่งนี้เหมือนกันเพื่อนบ้านทำชิดรั้วมาหมดแล้วนะครับดังนั้น ขอความอารมณ์อร่วยกันได้นะครับขอความอารมณ์อร่วยได้เราจะก่อชิดได้ไหมจริงๆก็ชิดได้แต่เราอยากจะเว้นนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับ เพื่อนบ้านขึ้นอยู่กับเรานะครับเอาเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันยืดหยุ่นได้นะครับบางท่านถามว่าแล้วแบบนี้ถ้าคนอื่นมาเห็นไปร้องเรียนได้ไหมไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เพื่อนบ้านที่อยู่หลังบ้านไปร้องเรียนไหมไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรงนะครับไม่ได้เป็นคู่กรณีโดยตรงนะครับอยู่ถัดไปอีกสักสิบหลังยี่สิบหลังหรืออยู่คนละซอยจะมาร้องเรียนไม่ได้นะครับก็คือหลังบ้านเนี่ยเขา complain ได้แต่ว่าหลังบ้านเขาจะทำต้องบอกว่าเขาทำ over มากกว่านะครับก็คือ ก็คือชิดรั้วเลยนั่นแหละ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกอย่างแล้วอย่าไปทะเลาะกันคุยกันด้วยเหตุและผลเอาเหตุและผลมาคุยกันนะครับถ้าฝั่งนี้บอกว่าอุ๊ยทำช่องหน้าต่างไม่ได้นะนู่นนี่นั่นฝั่งนั้นก็ต้องรื้ออีกอ่ะมันก็ทะเลาะกันบานปลายเปล่าๆกฎหมายมีไว้เพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนนะครับอย่าเอากฎหมายมาเป็นเล่ห์เหลี่ยมเพื่อที่จะทะเลาะกันเพื่อที่จะเอาผลประโยชน์กับต่อเพื่อนบ้านกันไม่ไม่มีประโยชน์นะครับอันนี้ฝากเอาไว้สุดท้ายแล้วจริงๆคุณผู้ชมบอกให้เลยว่าผมทำงานต่อเติมมาเยอะผมพยายามชี้ภาพให้เห็นแต่ไม่ได้ชี้นำให้คนทำผิดนะครับย้ำเลยนะชี้ภาพให้เห็นว่าแต่ละที่เป็นยังไงแต่ละแห่งหนเป็นยังไงเพราะว่าผมไปถ่ายมาเนี่ยทั่วกรุงเทพเลยนะและปริมณฑลเนาะไม่ว่างานที่ผมจะได้เนี่ยถ้าเป็นแบบโซนตะวันออกเนี่ยตั้งแต่ชลบุรีฉะเชิงเทราโอ้โหไล่ๆมาเลยสมุทรปราการผมมีแบบหลักร้อยอะหลักร้อยหลังหรือจะขึ้นเหนือไปตั้งแต่อยุธยาลพบุรีไล่ลงมาเลยปทุมธานีนนทบุรีตะวันตกนู่นอะกาญจนบุรีราชบุรีภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์หัวหินปราณบุรีแล้วก็ไปมาแล้วเพชรบุรีไปแล้วสมุทรสงครามก็มีแล้วผมผมเนี่ยพยายามไปรีวิวงานทั่วๆรอบๆมากที่สุดที่จะมากได้และเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับมานำเสนอผ่านคลิปวิดีโอว่าแต่ละที่เนี่ยเขาอยู่กันยังไงเขามีการต่อเติมยังไงเพื่อนบ้านเป็นยังไงบ้างนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยถ่ายทอดผ่านคลิปวิดีโอมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย คลิปวิดีโอคุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูได้มีตัวอย่างเยอะแยะมากมายถ้าคุณผู้ชมไม่มั่นใจว่าทำแล้วมันผิดมันถูกย้อนกลับไปดูได้ผมมีตัวอย่างเยอะแยะมากมายสุดท้ายแล้วผมบอกย้ำเสมอว่าเพื่อนบ้านเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพื่อนบ้านเปรียบเสมือนรปภและดีกว่ารปภเวลาคุณไม่อยู่บ้านเขาจะช่วยคุณดูบ้านเพื่อนบ้านเปรียบเสมือนอ่ากัลยาณมิตรที่ดีอย่าไปทะเลาะกันนะครับมีอะไรเกื้อกูลกันฝั่งนู้นอยากต่อเติมชิดรั้วเราเองรู้แล้วว่าเขาผิดเราก็อย่าไปทะเลาะกับเขาเวลาตอนที่เราทำเราก็ไปชิดก็ได้ไม่ชิดก็ได้ขึ้นอยู่กับเราไม่ได้กระทบคนอื่นกระทบแค่ระหว่างเรากับเขาจบอย่าเรียกว่ากระทบเลยเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กันละกันนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันอยากให้ทุกคนรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ด้วยกันอย่าง happy ending นะครับอย่าไปจับผิดอย่าไปทะเลาะกันเนาะอ่ะฝากไว้เท่านี้ ทุกที่ต่อเติมถูกทุกที่ต่อเติมผิดก็ขึ้นอยู่กับเราและเพื่อนบ้านนะครับฝากคำพูดสุดท้ายไว้อยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 คลิปนี้ตอนเสร็จแล้วอาจจะมาถ่ายให้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเป็นไปได้เนาะอยากจะมาติดตามคลิปที่ผมเคยเคยถ่ายไประหว่างก่อสร้างเพราะส่วนมากก่อนหน้านั้นถ่ายตอนจบเกือบหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นภาพเรียวๆฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ